เอาล่ะ สวัสดี และนี่คือ สถานที่ที่เราจะมาพักผ่อนกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้อ่าฮ่าฮ่า เป็นที่ที่น่าพักมากทุกคนสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเจ้าของเขาไม่เปลี่ยนหลอดไฟหน่อยเหรออ่ะอ่ะเข้าเข้าไปเลยดีกว่านี่เข้าไปที่ล็อบบี้นะทุกคน โอ้เขาอาจจะตกแต่งสไตล์เขาเรียกว่าอะไร ย้อนยุค คลาสสิกเก่าๆอ่าสวัสดีค่ะมีห้องพักให้ดิฉันไหมคะ ใช่ค่ะ ห้องพักขอสักห้องหนึ่งโอเคครับเออ เราจะให้ห้องคุณในราคา เก้าสิบห้าดอลลาร์ต่อหนึ่งคืนโอเคได้ค่ะเก้าสิบห้าดอลลาร์อาจจะแพงไปหน่อยแต่ก็โอเคเอ่อขอให้มีความสุข กับห้องพักของเรา เออแล้วห้องเบอร์อะไรล่ะคะห้องเบอร์อะไร โอ้เลือกได้ตามใจเลยครับผมไม่แคร์หรอกนะ เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ โอเค ดูเหมือนว่าจะเอาห้องพักอะไรก็ได้นะเอ๊ะเรียกลิฟต์ เออเรียกลิฟต์เรียกเรียกลิฟต์ ดูเหมือนจะมีหลายชั้นอยู่ ตรงนี้คือบันไดหนีไฟเหรอโอ้ มีขึ้นบันไดไปเองก็มีนะ โอเค เฮ้ยหวัดดีเธอ อะไรอ่ะไปทางนั้นกันเหรอเฮ้ยโอ้ขอโทษค่ะมีคนอยู่ห้องนี้แล้วทางนั้นมีห้องดีๆหรือเปล่าเธอเฮ้ยห้องนี้อะไรเนี่ยมีซอสมะเขือเทศแล้วห้องนี้ก็ โอ้ยนี่มันห้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยวัว เอ้ยอะไรเนี่ยออกก่อนออกก่อนเฮ้ยโรงแรมนี้แปลกๆนะเนี่ยมีวัวตกลงมาจากฟ้าด้วยเออห้องนี้ดูเหมือนจะ เหมือนพนักงานเขาไม่ได้ซักผ้าปูหรือเปล่ามีหลายห้องนะที่มีคนอยู่แล้ว คือคือ อ๋อ ห้องนี้ห้องนี้สำหรับเอเลี่ยนนะคะทุกคนใครที่เป็นเอเลี่ยนมาพักที่นี่ได้นะคะเขารับ <laughs> เออใครเป็นเอเลี่ยนมาพักได้ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อือหือ ทาสีใหม่บ้างไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
Go with me, you die.
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมันมันเปิดขึ้นได้ยังไงนะดูดิ เฮ้ยโอ้ my เฮ้ยมีคนอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วรูนี้มันคืออะไรเนี่ยเธอ เฮ้ยไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เอา มันเปิดได้ยังไงอ่ะ เอาลงลงไปจริงดิ เฮ้ย ลงไปแล้วจะเป็นยังไงอะเนี่ย ทำไงอะ เขาลงไปแล้วอะ มีประตูลับด้วย โอ้ยห้องน้ำเปิดไฟตรงไหนห้องน้ำเออเปิดไฟ โอเค เฮ้ยแต่เขากระโดดลงไปได้ยังไงอะ เนี่ยดูดิ เฮ้ยไม่กล้าลงอะกลัวลงไปแล้วเป็นอะไร ลงไปขาหักทำไงอะเปิดไม่ได้ staff only อ้าว เฮ้ยเปิดได้นี่หว่า โอ้ โอ้ นี่ถ้าเปิดแล้วเจอเตียงนี้คือหนึ่งดาวเหรอ <laughs> อะไรอ่ะ ตรงนี้เหมือน แกลเลอรี่อะไรสักอย่างหนึ่ง มีรูปตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยทุกคน อะ เอ๊ะ ตรงนี้ลงไปได้ด้วย อะไรอ่ะ มีใครเขียนไว้ด้วย เอ่อ สวัสดีผู้มาเยี่ยมชม ขอบคุณที่เข้ามาที่นี่นะ เขาบอกว่าเกมเขาเนี่ยไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ เขาก็เลยอัปเดตอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ตอนเนี้ยมันเกินและ มันอัปเดตไม่ได้แล้ว <laughs> ก็คืออัปเดตจนสุดแม็กและเขาว่างั้น เอ้ย แล้วนี่ฉันนั่งทับอะไรอยู่เนี่ย ทำไมมันลอยได้ เออ ประตูนี้เปิดไม่ได้เหรอ นี่คือห้องอะไรอ่ะ เออ ดูสิ นี่มันมีห้องลับอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ปึ๊บ อุ้ย อันนี้เปิดได้ เอ๊ะ ลงไปข้างล่างอีกแล้วอ่ะ อุ้ย ไม่กล้าลงอ่ะ กลัวลงไปแล้วเป็นไร เฮ้ย เฮ้ย มีวาร์ป โอ้ my หรือว่าอันนี้คือทางที่ถูกต้อง ห้องพักที่ถูกต้องคือทางนี้อะไรอย่างเงี้ยปะ โอ้ ห้องสองหนึ่งสองนะทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ my god โดนวัวหล่นทับ เออ แล้วเราก็กลับมายังจุดเริ่มต้น อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ เมื่อกี้เราจ่ายเขาแหละ ดอลลาร์เขาจ่าย เราจ่ายเขาละ โอ้ นี่ทางนี้ออกไปได้ด้วย อ๋อ ออกมาข้างนอก นี่คือลงมาข้างใต้เหรอ เฮ้ย มืดใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ นี่เรามีสิ่งนี้ค่ะทุกคน เฮ้ย ทางลับแหละ มืดจัง ทางยาวแบบนี้รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ขึ้นไปไหนอะ น้ำ มีน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย มีนี่เป็นท่อระบายน้ำเหรอ ปึ๊บขึ้นมา อ้าว เฮ้ย นี่เรามาอยู่ที่ไหนอะ อ๋อ อยู่ตรงข้าม ถ้าถ้าเดินไปต่อล่ะ เดินไปต่อจะเป็นยังไง มันวนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนทางวนนะ อะไรอะ โรงแรมนี้มีพื้นฐานมาจากโรงแรมจริง จริง โรงแรมจริงชื่อว่าเบสอะไรสักอย่าง อยู่ในเซนต์ปีเตอร์ รัฐเวอร์จิเนียนะคะ ที่ ยู เอส เอ โอ้ นี่อ้างอิงจากสถานที่จริงเลยนะทุกคน ใช่แล้วเราก็มาพักร้อนจริงๆนะ เราไม่ได้เล่นเกมเลยนะทุกคน เรามาพักร้อนจริงๆ อะไรอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนปลาติ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอือ โอ้ เมื่อกี้ตกใจหมดเลยทุกคน เอามีคนมาพักใหม่แล้วด้วย คือ เมื่อกี้เราโดน เราโดนไอ้หมอเนี่ยเขาเอาปลามาไล่ตีเราเหรอ เอ้ย what อะไรกันคะเนี่ย แต่เดี๋ยวอะเมื่อกี้เราอยู่ที่ห้องอะไรนะ ห้องสองศูนย์สองป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปเข้าห้องห้องนั้น ห้องสองศูนย์สองเขามีไอเนี่ยวาร์ปอะไรอะ เฮียเฮ้ยมันกดได้เหรอ กดกดแล้วเป็นไง โอ้เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว เฮ้ย ทำไงอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ น้ำ แย่แล้ว ทำไงดี เออเฮ้ย แผ่นดินไหว
Nine,
เฮ้ย
eight, seven,
เฮ้ย นับถอยหลังอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยว
six, five, four,
three
three,
two
two,
one
one. Ignition.
ฮะ โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอ้ย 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 แย่แล้ว พี่ฟ้ากำลังถูกส่งออกนอกโลกทุกคน ไม่นะ เออ